เบอร์9ของทางด้านเอฟซี 9ยังโดนตัดแต่ยังได้แล้วยังไงตัดเข้าในจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อย นัดชิงครับจะเป็นของใครครับ ลูกทุ่มจังหวะนี้มองเพื่อนแล้วก็ส่งมาที่ทางอกได้ และเจ้าเดฟ ขึ้นมากับเพื่อนแล้วลงบอลได้สวยงามแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหยังไงเบอร์9คนเดียวแข่งโป๊ก เป็นทางด้านของเอซีจังหวะนี้แล้วขวาแล้วก็ใส่ขวา โอ้โห เจ้าเดฟ เลข9นวีจังหวะนี้แล้วก็เปิดโอ้โห เข้ามาได้หน้าจังหวะนี้แต่ว่าไม่ถึงโอ้โห เพื่อนแล้วก็โยนขึ้นมาลงบอล ของแล้วไปเองตรงนี้แล้วมีที
ได้แล้วขึ้นโมงมาเอาระเวยเอาระมาเอซี
เจ้าเดฟแล้วจังหวะนี้จะคืนจะดึงเดฟโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไง
โอ้แล้วยังไงทวีเอสซีต้องการประตูตีไข่แตกราจีเข้ามาล็อกเข้าขวาแล้วก็เลือก พลิกได้ซ้ายเติมขวาแต่งแล้วใส่ซ้าย ไปผ่านแล้วยัดมาแล้ว
ทุ่มมาแต่ไม่มีใคร
ได้ไปไม่ผ่านแล้วยัดมาให้กับสุนาตัวเป้าร่างยักษ์ออกมาที่ลูกเนแล้วเลือก
ลองโย